สวัสดียามเช้านะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่เจ็ด ธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ของสาวดำทุกคนนะคะ ก็ คงจะ ตั้งใจตั้งตารอคอยนะคะสำหรับวันบวงสรวงใหญ่นะคะ วันบวงสรวงใหญ่นะคะก็ เป็นอ่า เป็นพิธีที่ใหญ่สำหรับที่สวนธรรมนะคะเพราะว่า จะต้องสาวดำก็จะต้องได้ไปรับ พระหลานที่วัดถ้ำนาคานะคะซึ่งท่านก็เป็นร่างของอมรุมครูพ่อปู่ใหญ่นะคะพ่อปู่ร้อยแปดนะคะ ก็ต้องไปรับท่าน มานะคะเพราะฉะนั้นพิธีนี้ก็เลยเรียกได้ว่าเป็นพิธีใหญ่นะคะ ต้องไปรับพระหลานมาที่วัดถ้ำนาคาค่ะ ซึ่ง สาวดำมีอะไรเคลื่อนไหวยังไงก็จะต้องบอก เอฟ ซี ตัวเองให้เข้าใจให้รู้เรื่องตามนี้นะคะ ก็เลยจะมาบอกว่าสำหรับปัจจัย ปัจจัยก็ยังขาดอีกเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม ถ้าใครมีพอช่วยได้ก็ช่วยส่งมานะคะจะได้มีเป็นพิธีอันยิ่งใหญ่ สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนะคะของพ่อปู่แม่ย่าเรานะคะ สำหรับตัวเลขก็บอกไปหมดแล้วนะคะสาวดำก็จะขอบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้มาศูนย์แปดสามนะคะบนล่างท่านให้หก หกแปดหรือเก้าแปดนะคะ เลขแม่ย่าไพลีท่านให้เก้าสามเจ็ด เลขล่างสี่สองค่ะ แล้วก็ เลข ปู่สามแปดแปดนะคะก็มีสูอ่ามีสามศูนย์สอง นะคะ แล้วก็สองห้าเก้า นะนะคะแล้วก็หนึ่งสาม แปดแล้วก็แปดแปดแล้วก็ห้าเก้าแล้วก็เก้าแปดมีแค่นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เลขน้องสาวน้องรุ่งอรุณที่ฝันนะคะ ฝันว่าได้ขับรถป้ายแดงมาหาสาวดำที่สวนธรรมนะคะ ทะเบียนรถ สามหนึ่งสามค่ะท่านผู้ชม นะคะตอนนี้เลขสวนธรรมก็มีอยู่เท่านี้นะคะ มีอยู่เท่านี้ค่ะ นะคะ ถ้ามีเลขตัวไหนอะไรยังไงเพิ่มเติมสาวดำก็จะมาบอกท่านนะคะ แต่ เอ่อตอนนี้มีอยู่เท่านี้นี่คือวันที่เจ็ด ธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะท่านผู้ชม งวดนี้ สาวดำมั่นใจในความสมหวังนะคะ มั่นใจในความสมหวัง ในสวนธรรมนะคะ พ่อปู่แม่ย่าท่านไม่ปล่อยเราไม่ทิ้งเราแน่นอนนะท่านผู้ชมนะคะ ท่าน คงจะทดสอบความอดทน ความเป็นลูกหลานของท่านนะคะ เราเป็นลูกหลานของท่าน จะต้องสู้และอดทน นะคะต้องอดทน ต้อง เอ่อใช้ หลักธรรมะเป็นใหญ่นะคะ เพราะว่าพ่อปู่ท่านก็จะลงมาสอนธรรม ทุกวันค่ะวันละสองครั้งบางทีก็ครั้งเดียวบางทีก็สองครั้งบางทีก็สามครั้งแต่ท่านลงมาสอนธรรมทุกวันค่ะ ซึ่งต่อไปนี้สาวดำก็จะได้อัด เสียงท่านหมายถึงว่าเริ่มจาก วันนี้เป็นต้นไปเพราะแต่ก่อนสาวดำไม่ได้อัดนะคะเพราะท่านไม่บอกนะคะสาวดำก็ไม่กล้า ถ้าเวลาพ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านมาสอนธรรมท่านบอกว่าให้อัดเสียงท่านแล้วให้เอาให้ส่งให้ลงช่องให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ที่เป็นสายยานของท่านทั้งพ่อปู่แม่ย่านะคะแต่ว่าสาวดำ ฟังพ่อปู่สอนธรรมแล้วแบบ แบบ ซึ้งมากค่ะแล้วก็จินใจแล้วทำให้สาวดำนี่ จนได้ถึงกับอาราธนาพ่อปู่ให้มาสอนธรรมทุกวัน ค่ะเดี๋ยวถ้าท่านได้ฟังแล้วต่อจากนี้ไปสาวดำจะอัดเสียงท่าน เอาลงช่องเพราะพ่อปู่ท่านบอกนะคะว่าให้อัดเสียงพ่อปู่ เอาลงช่องได้เลยเมื่อเวลาพ่อปู่ท่านเข้ามาสอนธรรมนะคะท่านสอนละเอียดและเข้าใจง่ายนะคะ สอนละเอียดและเข้าใจง่ายมากเลยค่ะสาวดำก็รู้สึกว่า ดีใจค่ะดีใจและก็ภาคภูมิใจที่ได้เป็น ลูกสาวของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็ได้เป็นแล้วก็ เอฟ ซี ของทุกทุกคนเลยค่ะที่ได้ฟังสาวดำเนี่ยก็คงจะเห็นนะคะก็คงจะดีใจ ที่ว่าเราต่อไปนี้เราจะได้ยินเสียงพ่อปู่ศรีสุโธนะคะที่ท่านลงมาสอนธรรม ทุกคนจะได้ยินเสียงท่านและจะได้จำเสียงท่านได้นะคะแล้วว่าเราเราก็จะได้รู้กันค่ะว่าท่านสอนธรรมเป็นยังไงละเอียดไหมเหมือนสาวดำพูดไหมแล้วก็ เข้าใจง่ายแล้วก็ท่านสอนละเอียดและเข้าใจง่ายจะเป็นเหมือนสาวธรรมพูดหรือสาวดำพูดหรือเปล่า นะคะ ถ้าท่านจะท่านจะสอนวันไหนอะไรยังไง สาวดำก็ คือท่านจะบอกค่ะถ้าท่านจะลงมาท่านก็จะบอกค่ะว่าจะลงมาสอนธรรม นะคะ ทีนี้สาวดำแต่ท่านบอกว่าต่อไปนี้ให้สาวดำให้ลูกได้อัด อัดคลิปตอนที่ พ่อปู่ท่านสอนธรรมนะคะเอาลงในช่องให้แฟนคลับ ค่ะเดี๋ยวท่านก็คงจะได้เห็นได้ยินแน่นอนนะคะท่านผู้ชมดีใจมากเลยค่ะสาวดำดีใจรู้สึกดีใจภูมิใจ ที่ได้เป็น ลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธและทุกคนเลยค่ะที่ได้เป็นสายยานของอ่านาคทุกๆคนนะคะของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะทีนี้ ท่านก็จะสอนมาเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเหมือนเช่นเดียวกันค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่บางงวดที่ท่านให้ไปถูกแต่ก็ไม่มีใครซื้อคือได้เห็นแต่ไม่ซื้อนั่นคือหมายความว่าบุญวาสนาของเราค่ะ บุญวาสนาของเราซึ่งท่านพูดมาก็เป็นความจริงมันก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะที่ท่านให้มานั่น หลายงวดค่ะงวดก่อนๆนู้นที่สาวดำจำได้นะก็มีงวดท่านให้ห้าศูนย์สามปรากฏว่าเลขออกห้าศูนย์บนน่ะนะคะ อย่างนี้แหละค่ะแต่ไม่ซื้อค่ะบางคนเห็นแล้วแต่ไม่ซื้อ อ่า บางคนเห็นแล้วไม่ซื้อบางคน อ่าซื้อแล้วไปไปถอนออกอย่างเงี้ยก็มีค่ะทั้งๆที่เลขมีตัวเดียวเนี่ยค่ะอย่างเลขสามเจ็ดท่านให้สามเจ็ด อ่าท่านเขียนว่าสามเจ็ดล่างแต่เวลาคนไปซื้อก็ อ่า ซื้อสามเจ็ด ล่างแต่ไม่ซื้อบนอย่างเงี้ยแหละค่ะนะคะท่านผู้ชมก็มันก็เป็นนั่นแหละท่านก็เลย สอนเปรียบเทียบให้ฟังว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตาม บุญวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะหลายๆท่านก็บอกว่า อ่าซื้อแล้วแต่ถอนคืนอ่าก็จะเอาจะอยากได้สามตัวนะคะก็ไปซื้อแต่สามตัวก็ปรากฏว่า ใส่แต่สามตัวเลยค่ะตรงๆด้วยแล้วไม่มีโต๊ดด้วย <laughs> แล้วก็ไม่มีไม่มีกลับสองตัวด้วยอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละ สาวดำก็ได้ยินพ่อ ท่านพูดแล้วก็เรื่องจริงนะคะพ่อปู่ศรีสุโธท่านพูดอธิบายฟังเออมันเรื่องจริงอะนะคะ อ่าบางทีเราอยากจะได้เยอะไงคือถ้าพูดตามตรงก็คือโลภ นะคะท่านสมมติสมมติอ่าสมมติเนี่ยนี่แหละค่ะอย่างอย่างอย่างที่แม่ย่าไพลีท่านให้ห้าเจ็ดสาม ก็ซื้อห้าเจ็ดสามตรงๆเลยไม่มีกลับแม้แต่ตัวเดียวปรากฏว่าข้างบนออกสามเจ็ดอย่างเงี้ย เลขล่างท่านให้หกห้า ก็ซื้อแต่หกห้า เอ้ยท่านให้ห้าหก หกห้าหรือห้าหกนี่แหละค่ะงวดที่ท่านมางวดแรกเลย อ่า เอฟ ซี ก็ซื้อ ก็ซื้ออ่าหกหกห้า ก็ไม่ซื้อ หกเก้าก็ไม่ซื้อห้าเก้าก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นคือโชคของเรานั่นคือดวงวาสนาของเราที่ยังมาไม่ถึงเนาะ งวดนี้ตัวเลขที่สวนธรรมจำได้แล้วใช่ไหมคะสาวดำนี่จำได้ชัดเจนเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้สาวดำกำลังขับรถนะคะก็จะบอกท่านเพราะว่ามันอยู่ในสมองแล้วค่ะพอสาวดำได้เห็นปั๊บในสาวดำจะเป็นคนจำง่ายค่ะเลขพ่อปู่ศรีสุโธย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะศูนย์แปดสาม นี่ก็อย่าลืมนะคะตัดซื้อน่ะนะคะแล้วก็ล่าง หกแปดเราก็อย่าลืมซื้อเก้าแปดด้วยนะคะแล้วก็เลขน้องจีต้าที่เขาเป็นเด็กสองขวบนะคะซึ่งอยู่ๆเขาก็พูดมาเลยนะคะว่าเก้าแปด เก้าแปด เก้าแปด สาวดำมาลงช่องให้แล้วแล้วก็เขียนใส่กระดาษ เอฟ ซี แผ่นใหญ่ให้แล้วนะคะ อ่าแล้วก็ต่อมาเลขแม่ย่าไพรีงวดนี้นะคะงวดประจำวันที่สิบหก ธันวาคมค่ะ นะคะจะต้อนรับปีใหม่นะคะท่านอย่าลืมนะคะแม่ย่าไพรีท่านให้ เก้าสามเจ็ดล่างสี่สองพ่อปู่ศรีสุโธให้ศูนย์แปดสามล่าง หกแปดหรือเก้าแปด เก้าแปดนะคะแล้วก็เลขน้องสาวที่ว่าขับรถป้ายแดงมาหาสวนมาหาสาวดำที่สวนธรรมก็คือสามหนึ่งสามค่ะมีมีเลขอยู่เท่านี้นะคะแล้วก็มีเลขพ่อปู่สามแปดแปด นะคะ สองห้าเก้าแล้วก็สามศูนย์สอง แล้วก็ หนึ่งสามแล้วก็แปดแปดแล้วก็ห้าเก้าแล้วก็เก้าแปดไหมคะสาวดำจะจำได้แม่นยำเลยทีเดียวนะคะก็ขอให้ทุกท่าน ซื้ออย่างมีสติ นะคะแต่ว่ายังไงเลขในสวนธรรมเข้าแน่นอนค่ะในงวดนี้นะคะเพราะว่าสติสาวดำบอกอย่างนั้นนะคะ สติสาวดำบอกอย่างนั้น ขอให้ทุกคนจำตัวเลขให้ดีค่ะ สาวดำเวลาขับรถก็จะไม่ได้มีตัวเลขให้ท่านเห็นนะเพราะว่าสาวดำจะต้องไป ทำหน้าที่ตัวเองนะคะไปนู่นไปนี่ไปหลายสิ่งหลายอย่างที่ไปไปเนี่ยนะคะ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ว่างได้อะไรนะคะไม่ได้อยู่สวนธรรมนะคะตอนนี้ นะคะ ก็จะมีเลขพ่อปู่ศรีสุโธย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะศูนย์ แปดสามเตรียมปากกากระดาษจดเลยนะคะศูนย์แปดสามล่าง หกแปด หกกับเก้าตัวเดียวกันเราก็อย่าลืมเก้าแปดด้วยนะคะ แล้วเลขแม่ย่าไพรีก็คือเก้าสามเจ็ด ล่างสี่สอง นะคะแม่ย่าไพรีนะคะเก้าสามเจ็ดล่างสี่สอง เลขน้องสาวที่ฝันว่าขับรถป้ายแดงมาหาสาวดำที่สวนธรรม ทะเบียนสามหนึ่งสาม นะคะน้องสาวน้องรุ่งอรุณฝันว่าได้ขับรถป้ายแดงมาหาสาวดำที่สวนธรรมทะเบียนรถสามหนึ่งสามค่ะแล้วก็เลข น้องกีตาร์เด็กสองขวบ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเลยอยู่ๆเขาก็นั่งเล่นอยู่ของเขาก็พูดมาตะโกนมาเลยค่ะไม่ใช่พูดนะตะโกนเลยว่าเก้าแปด เก้าแปด เก้าแปดเลขน้องกีตาร์นะคะอ่ะแล้วก็ อ่าตัวเลขของ พ่อปู่สามแปดแปด สองห้าเก้า สามศูนย์สองและหนึ่งสาม แล้วก็แปดแปดแล้วก็ห้าเก้าแล้วก็เก้าแปด มีแค่นี้ค่ะสำหรับวันนี้ที่สาวดำพูดนี่ชัดเจนนะคะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ด ธันวาคมสองห้าหกสี่นะคะขอทุกๆท่านโชคดีเราจะต้องสู้ไปด้วยกันนะคะอย่าลืมนะคะว่าชีวิตของคนเรานั้นมีขึ้นมีลงทุกคนละค่ะเป็นไปตามกฎ นะคะกฎ กฎพรหมลิขิตนะคะมีเวลาเขาเรียกว่าเวลาดวงขึ้นเวลาดวงลงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็ล้มลุกคลุกคลานไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นค่ะนะคะโดยเฉพาะ พ่อปู่สามแปดแปดปีนี้อายุสามสิบห้านะคะท่านอายุสามสิบห้าปีนะคะ สาวดำหกสิบห้าปีค่ะ นะคะนั่นแหละสาเหตุนะคะที่ล้มลุกคลุกคลานกันมาตลอดทั้งๆที่ท่านสร้างวัดมาไม่รู้ว่ากี่วัด นะคะอย่างที่สร้างวัดถ้ำนาคา จนแล้วเสร็จแล้วก็ได้มอบให้พระหลานเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่ถ้ำนาคาท่านก็พูดแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่สาวดำที่ท่านให้เลข อ่า ที่ท่านให้เลขแปดศูนย์สามมานะคะแล้วมันออกศูนย์สามแปดนะคะท่านผู้ชมงวดนี้อย่าลืมนะคะ มีเท่าไหร่ซื้อเข้าไป ลอตเตอรี่เผื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะคะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า